วัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูอะไรนะเขาเรียกว่าคริสต์มาส fest คริสต์มาส Christmas party นะคะ ที่หลอยน่านะคะ เชิญชมได้เลยนะคะ มีของขายของกินแล้วไม่มีของขายของกินนิดหน่อยแล้วก็ ของเครื่องเด็กเล่นนะคะเชิญชมได้เลยนะคะ อ้าวที่นี่นะคะ มีเครื่องเล่นเด็กเล่นมี เล็กๆนะคะเพราะเมืองเล็ก ๆ ก็มีอันเล็ก ๆนะคะ มีปิ้งย่างขายปิ้งย่างมีน้ำขาย แล้วก็มีอะไรอีกอะที่นี่ต้นคริสต์มาส แล้วก็มีของขายที่นนมีคนยืนกินอะไรต่ออะไรของขายนะคะ มีแค่นี้นะคะ เล็กๆเล็กๆร้านขายของนะคะเนี่ย เล็กๆนะคะ หลอยน่าเมืองเล็ก ๆ ก็ยังมีน่ารักน่ารัก <laughs> แค่นี้นะคะ bye bye Merry Christmas นี่คะนี่มาดูอีกด้านหนึ่งนะคะเมื่อกี้เราดูด้านโน้นเราดูด้านนี้อีกด้านนึงนะคะ นี่งานเป็นแบบนี้เนาะ มีเล็กๆคนไม่เยอะเท่าไหร่ เมืองเล็กนะคะ ของกินของใช้ก็มีของกินของใช้ที่ ของขาย นี่ปิ้งย่างแล้วก็มีกลุกกลุกไวน์ <laughs> เอาละแค่นี้นะคะบ๊ายบาย มาดูทางด้านนี้อีกด้านนึงนะคะ ขายของต้นคริสต์มาสมีของขายของกิน กลุกไวน์ เอาละเอาละแค่นี้นะคะบ๊ายบาย Merry Christmas ร้านอาหาร ร้านอาหารร้านอาหารสวยงามมาก ๆ เลยเนาะ เดี๋ยวอาหารมาแล้วเดี๋ยวนี้